สวัสดีค่ะ ตอนนี้พรีนอยู่ที่สวนป่าเบญจกิติค่ะ ขณะนี้กำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างดำเนินงานนะคะ แต่หากแล้วเสร็จที่นี่จะกลายเป็นสวนสาธารณะแห่งใหญ่เป็นอันดับ2ของกรุงเทพมหานคร แล้วก็เป็นสวนป่าแห่งใหม่ใจกลางเมืองด้วยค่ะ พื้นที่ 259 ไร่ตรงนี้นะคะ ถูกออกแบบให้เป็นระบบนิเวศที่เอื้อต่อทุกชีวิตในเมืองค่ะ สามารถเข้ามาออกกำลังกายนันทนาการได้นะคะ รวมถึงเรียนรู้เรื่องของธรรมชาติ เพราะว่ามีการรวมป่าทั้ง 6 ประเภทมาไว้ในสวนเดียวค่ะ มีเกาะเล็กเกาะน้อยกว่า 500 เกาะนะคะ แล้วก็มีพืชพันธุ์ต่างๆ กว่า 240 ชนิดด้วยกัน อาคารโรงงานยาสูบเก่าก็ถูกอนุรักษ์ไว้ในรูปแบบของพิพิธภัณฑ์ค่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจแล้วก็ดูความคืบหน้าของโครงการในพื้นที่นี้กัน ได้รับเกียรติจากพันเอกชุติพัฒน์วรรณทอง นายทหารโครงการให้ความรู้กับเราวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับเดี๋ยววันนี้ผมให้ข้อมูลความคืบหน้าในการจัดสร้างสวนป่านะครับ ซึ่งสวนป่าแห่งนี้เนี่ยก็ได้สร้างบนที่ราชพัสดุ ซึ่งเป็นพื้นที่เดิมของโรงงานยาสูบได้ส่งมอบคืนให้กับกรมธนารักษ์เป็นเจ้าของโครงการในการดำเนินการ แล้วก็มีกองทัพบกให้ความร่วมมือในการจัดกำลังพลและเครื่องมือมาดำเนินการก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ
ไปกันเลยค่ะ
เรามายืนอยู่ตรงอัฒจันทร์กลางแจ้ง เป็นลานกิจกรรมขนาดใหญ่ ลักษณะเป็นเนินดินสูงขึ้นไป แล้วก็มีที่นั่งเป็นขั้นบันได ความจุก็ประมาณ 15,000 คน ตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการในชั้นดินชั้นฐานรากอยู่
เป็นจุดสูงสุดของสวนป่า
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีสกายวอล์คขึ้นทางนี้ด้วย
ตัวสกายวอล์กเนี่ยยกระดับลอยฟ้าสูงจากพื้นประมาณ 4 เมตร ถึงสูงสุดก็คือประมาณ 8 เมตร เพื่อต้องการที่จะให้คนที่มาใช้พื้นที่เนี่ยเดินขึ้นไปข้างบนแล้วสามารถที่จะไปดูวิวมุมบนได้ เชื่อมต่อกับสกายวอล์กเดิมสวนลุมพินี
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะไปเดินลงทางสุขุมวิทซอย 10 ได้ด้วย
ค่ะ
ครับ ถ้ามองไปด้านหน้าก็จะเห็นบ่อน้ำตรงนี้เราเรียกว่าบ่อน้ำบ่อที่ 3 ในโครงการนี้มีอยู่ทั้งหมด 4 บ่อ แทนที่จะเป็นบ่อน้ำธรรมดา เพื่อต้องการเพิ่มพื้นที่สีเขียวเขาก็ใส่เนินดินเข้าไป ใช้ภูมิปัญญาดั้งเดิมก็คือเหมือนการปลูกต้นไม้แล้วยกร่องสวน เกิดระบบนิเวศภายในเกาะ
ค่ะ
จะมีนก จะมีสัตว์เข้าไปอยู่อาศัยได้ ตัวต้นไม้เนี่ยก็จะเป็นการช่วยบำบัดเรื่องของน้ำต่างๆด้วย จะมีต้นไม้ยืนต้นอยู่3กลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มต้นไม้เดิมที่เขามีอยู่แล้วในโครงการ อย่างเห็นต้นใหญ่ๆที่เห็นอยู่ฮะ เดิมมันเขามีต้นไม้ตรงนั้นอยู่แล้ว แล้วเราไปขุดบ่อ แล้วเราก็ทำตรงนั้นไว้ให้เป็นเกาะซะ เราก็จะใส่ต้นไม้ล้อม
ค่ะ
เพิ่มเข้าไป คัดเลือกมาเนี่ยก็มีรวมๆอยู่ประมาณ 200 กว่าชนิดได้นะครับ แล้วก็กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มไม้กล้า เราเอาไม้กล้าที่มาจากการเพาะเมล็ด เราจะสร้างสวนสาธารณะโดยที่ไม่ไปเบียดเบียนป่าที่อื่น ไม่เอาต้นไม้จากที่อื่นมา ประมาณ 80% เนี่ยจะเป็นไม้ที่เราเพาะขึ้นใหม่มาจากเมล็ด
ตรงนี้ถูกออกแบบให้เป็นป่า6ลักษณะด้วยกัน
ครับป่า6ลักษณะเนี่ยจะกระจายอยู่ตามพื้นที่กลุ่มป่าชายเลนเนี่ย จะอยู่ทางด้านเหนือของโครงการ แล้วก็มีป่าชุ่มน้ำก็จะอยู่ถัดลงมา ตัวป่าดิบเนี่ยจะอยู่รอบนอกของบ่อ แต่ในส่วนของตรงกลางเนี่ยมันก็จะเป็นป่าชุ่มน้ำ
ทำไมถึงรวมป่าทั้ง6แบบนี้ไว้ในสวนป่าเบญจกิติคะ
คำว่าสวนป่าเนี่ยก็คือมันต้องมีความหลากหลาย ฉะนั้นพืชพันธุ์ไม้เนี่ยต้องค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็เพียงแต่ว่าเราจะต้องมาจัดกลุ่มโซนว่าพื้นที่ตรงนี้ควรที่จะเป็นกลุ่มโซนไหน เพราะว่าเขาก็จะมีธรรมชาติในการอยู่ร่วมกัน แล้วก็การดูแลรักษาความต้องการปริมาณน้ำเนี่ยก็จะต่างกัน ตรงนี้เราเรียกว่าบอร์ดวอล์กเวลาคนมาใช้บริการเนี่ยเขาสามารถเดินมาบนสกายวอล์กเสร็จแล้วก็มาลงตามพื้นที่โซนบ่อต่างๆ พอลงมาปุ๊บการที่จะเข้าไปเดินดูสวนแล้วก็บ่อน้ำเนี่ยก็จะใช้บอร์ดวอล์กในการเดินเข้าไป ก็จะเห็นธรรมชาติของสวนป่านะครับแล้วก็ถ้าจะหยุดดู ชมวิวถ่ายภาพ ก็จะมี ศาลาพาวิเลียนเนี่ยซึ่งมันจะยกระดับขึ้นไปอยู่ประมาณที่ระดับประมาณ4 เมตร
อาคารหลังนี้ที่เรากำลังเดินอยู่นะคะก็เป็นอาคารเก่าตั้งแต่สมัยเป็นโรงงานยาสูบเลยจะนำมาทำเป็นอะไรต่อคะ
ต้องครับ เราจะทำการรีโนเวทใหม่ โดยที่ยังคงเอกลักษณ์ของตัวโรงงานผลิตยาสูบ 5 ก็อย่างเช่นตัวผนังอิฐ จะเห็นว่าตรงกลางตรงนี้มันมีพื้นที่โล่งเนี่ยเราก็จะเอาดินเข้ามาถม ทำเป็นกระบะแล้วก็ปลูกต้นไม้ใส่ ซึ่งต้นไม้เนี่ยจะเป็นต้นไม้ใหญ่เลยนะฮะอนาคตเขาก็จะสูงขึ้นไปโตขึ้นไปก็เป็นป่างั้นสามารถที่จะมาจัดกิจกรรมในลักษณะเป็นศูนย์เรียนรู้พื้นที่พักผ่อนหรือกิจกรรมใดๆได้ พื้นที่ชั้น 3 อยู่ทางด้านขวามือนะครับตั้งใจไว้สำหรับเป็นพื้นที่สำหรับทำเป็นพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วเมื่อไหร่จะเปิดให้บริการนะคะ ต้องบอกว่าความก้าวหน้าล่าสุดในงานสวนป่าอยู่ที่ 30% งานปรับปรุงอาคารอยู่ที่ 8% คาดว่าทั้งหมดจะแล้วเสร็จในปี 2565 ค่ะ ระหว่างนี้งดการเข้าใช้พื้นที่จนกว่าจะได้รับอนุญาตอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะ